แม่หัวล้านเหลี่ยมแมปแต่เช้าเลย <laughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ อีซูซุ คิงยนต์นะครับ จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่เนี่ย ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองนะครับ ก็ วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเอง เมื่อวานก็วันดีเนาะ สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด ก็ปล่อย หนึ่ง คันนะครับ วันนี้ก็จะมีปล่อย เอฟ ซี ลำไปมาศหนึ่งคันนะครับ ส่วนของน้องอุ้มนะครับ เอฟ ซี นางรองก็แจ้งมาแล้วจะรับรถเป็นวันจันทร์ เดี๋ยวพี่ต่ายไปส่งให้นะ เมื่อวานนะครับ ก็ไปถึงนาก็ประมาณสัก หกโมงครึ่งมันก็เย็นนะเนาะ อืม โอ้ ปลูกต้นกล้วยย้ายต้นกล้วยเป็นการเป็นงานเอาไฟฉายใส่หัว <laughs> เดินปุ้งดดปุ้งดดอยู่คนเดียว <laughs> ใครขับรถมาก็ผ่านมองเฮ้ยมันเจ้าของที่หรือว่าเป็นโจรเป็นขโมยวะ ขุดปลูกต้นไม้แล้วก็ไปขุดไอ้นั่นดักปลา ไอ้มันจะมีรอยปลาใช่ไหมปลามันจะ เข้าสระคืนจะดักไว้กินไง ขุดหลุมให้มันลึก <laughs> น้ำโคลนกระเด็นเข้าตาเต็ม ตื่นเช้ามา <laughs> ขี้ตาเต็ม <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปดูกันวันนี้พี่ต่ายจะถ่ายรุ่นไหนให้ดูแล้วก็เราจะมีปล่อยรุ่นไหนกันบ้าง ไปดูกันเชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้โดยนะครับ จะถ่ายเจ้ารถรุ่นนี้ก่อนแล้วจะไปถ่ายรุ่นรถที่เราจะปล่อยกันในวันนี้มีปล่อยสองคันของพี่ต่ายของเซลเหมียวนะครับ โดยรถรุ่นนี้ก็ต้องจัดอ่าเขาเรียกว่าจัดว่าเขาเนี่ยเป็นตัวท็อปสุดในตระกูลขับเคลื่อนสองล้อเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าคันนี้อ่าบางคนบอกว่าพอรู้ว่าเป็นตัวท็อปรู้แล้วแหละว่าเป็นรุ่นไหนเอาเฉลยเลยก็ได้นะครับ เจ้าตัวนี้คือ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M Gen สองพันยี่สิบสอง นั่นเองสังเกตได้จาก กระจังหน้าที่มาใหม่เบ้าไฟตัดหมอกที่มาใหม่นั่นเอง ราคาเงินสดนะครับก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ <laughs> อยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาท แล้วมันผ่อนแพงไหมพี่ตาย หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาทเนี่ยมันดาวแพงไหมมันดาวไม่แพงนะ มันก็ใช้เงินเพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน บาทแค่นั้นเอง ก็ได้รถตัวเกรด M ท็อปสุดไปขับแล้ว มีเงิน ห้าหมื่นสองพัน มีงานมีเงิน ห้าหมื่นสองพัน ไม่พอนะ ต้องมีเงินเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทด้วย แปดสิบสี่ เดือนนะเอออ่าถึงถึงถึงจะเอาแบบครอบครองมาเป็นของเราได้อย่างเงี้ยเออ เตรียมเงินไว้นะ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท แปดสิบสี่ เดือน ถ้าใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ก็เจ้าเกรด M คันนี้นะครับที่เราเห็นมันจะเป็นสีส้มนะครับ สีส้มตัวนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็น เขาเรียกว่าเป็นสีธงที่ตอนเปิดตัวมาใหม่ๆ ตัวรถทดสอบส่วนมากก็ได้เป็นสีนี้แหละนะครับ เจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าสี two-tone ใหม่ที่ให้อารมณ์ทั้งความดุความเข้มนะครับความดุนี่ก็ลดน้อยลงนะได้สังเกตได้จากเขี้ยวที่มันสั้นลงนะครับถ้าเป็นคนยิ้มก็ยิ้มแค่มุมปากอะไรแบบนี้นะครับเป็นสี two-tone โดยกระจังด้านหน้าจะเป็นสีโครเมียมด้านบนจะเป็นสีเทานะครับมีการเคลือบเคฟลามาให้โลโก้ของ Isuzu นะครับยังคงเส้นคงวาอยู่ที่เขาเรียกว่ามันเป็นตัวหนังสือโครเมียมนะครับนี่ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพามาดูไฟหน้ากันบ้างไฟหน้าของเจ้าเกรด M คันนี้นะครับจะมาพร้อมกับโอ้โหถ้าสังเกตดูนะครับโคมไฟหน้าเกรด M ตัวนี้มันก็จะใหม่เหมือนกันนะมันไม่คุ้นหูคุ้นตาเลยหรือว่าพี่ต่ายไม่เคยสังเกตนะตัวนี้มันจะเป็นสี โครเมียมเออเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอื่นกันนะครับว่ามันเป็นไหมรุ่นเดิมนะนะครับก็เจ้าไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับไฟสูงไฟต่ำใช้หลอดเดียวปรับระดับได้มากถึงสี่ระดับนะครับเหมาะสมกับการใช้งานมากๆนะครับแล้วก็จะมีเลนส์โปรเจคเตอร์ควบคุมทิศทางของแสงสามารถเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้เจ้าไฟ daylight ก็มีมาให้นะครับบรรยากาศโพล้เพล้แบบนี้ไฟ daylight มีประโยชน์มากๆมันช่วยให้รถฝ่ายตรงข้ามเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับเจ้าตัวเบ้าไฟตัดหมอกไหมนะครับนี่หลอดไฟตัดหมอกก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ นี่คันนี้ก็น่าจะเป็นรถว่างนะที่พี่ต่ายจำไม่ผิดที่เห็นเป็นจุดๆนะครับมันจะเป็นเจ้าตัวเซ็นเซอร์นั่นเองระบบความปลอดภัยก็คือมีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้เลยนะอ่ะไหนๆก็พูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วจ่ายเงิน หนึ่งล้านสามหมื่น บาทเนี่ย มันคุ้มค่าไหมเรื่องความปลอดภัยก็ต้องบอกว่ามาหนักมาเต็มนะครับเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยหกจุดนะครับเข็มขัดนิรภัย สามจุดห้า ที่นั่งระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันโหพูดไม่หมดยังไม่รวมไอ้พวกตัดกำลังอะไรอีกนะเหยียบเหยียบอ่า จะเหยียบเบรกเป็นเหยียบคันเร่งอะไรอย่างเงี้ยเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งพร้อมกันเนี่ยมันก็ตัดกำลังเครื่องยนต์ให้โอ้มัน save หลายอย่างเลยนะครับและทีนี้เรามาดูกันบ้างเขามาพร้อมกับเจ้าตัวล้อ Max ตัว Y ลายสปอร์ตไหมนี่บางคนก็บอกว่าจะเป็นลายก้างปลานะครับเจ้าตัว Y หรือก้างปลามันก็จะเป็นแบบนี้แหละแต่อารมณ์นะครับมีความสปอร์ตมากขึ้นลูกค้าที่จะเปลี่ยนแม็กนี่ก็เอ๊ะตัวนี้มันสวยอยู่แล้วยกเว้นว่าคนจะข้ามไปยี่สิบหรือว่าอยากได้เป็นพวก ที อี ที่มันแตกต่างจากเดิมโดยสิ้นเชิงอันนั้นก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับตัวแม็กเป็นสี two-tone นะเป็นปัดเงาแล้วก็สีเทามาพร้อมวงแหวนที่อยู่เขาเรียกว่าล้อมโลโก้ Isuzu สีโครเมียมไว้ตัววงแหวนก็เป็นสีแดงนะตัวนี้มีดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับช่วยให้เราหยุดรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นอ่ะมาดูนะครับเจ้ายางก็จะเป็นเจ้าตัวยาง Bridgestone นั่นแหละครับนี่ เป็นยางที่เขาเรียกว่าโอ้โหเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้เบอร์ยางสอง หก ห้า หก สิบ สิบแปดนะครับเป็นยางเรเดียนระบบกันสะเทือนนะครับก็จะเป็นอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแกนนั่นเองเชสซีมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นบันไดข้างนะครับออกแบบให้มีความสปอร์ตแล้วก็มีความลงตัวเข้ากับ เข้ากับตัว M คันนี้เป็นอย่างดีเลย อันนี้ทีนี้พี่ต่ายจะดูตรงนี้กระจกนะครับด้านบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือจะเป็นสีส้มด้านข้างก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมเรียกได้ว่าโอ้โหมีความหรูหราสมรสราคาล้านมากๆเลยทีเดียวใบปัดน้ำฝนเป็นแบบ built-in เป็นแบบ built-in ไม่พอนะมันสามารถตั้งเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วยกระจกบังลมหน้านะครับมันไม่ใช่บังลมหน้าธรรมดามันมีเขาเรียกว่าตัวตัวหนึ่งอ่ะเขาเรียกว่าไออาคัตนะตามภาษาแคตตาล็อกตัวนี้คือมันกระจกบังลมหน้าตัวนี้มันสามารถกรองพวกรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ได้นะครับร้อนก็จริงแต่ว่ารังสีมันจะไม่ไปทำร้ายผิวพรรณของเรานะติดฟิล์มบ้านหน้าก็จบแล้วเรื่องความร้อนเสาอากาศนะครับก็จะออกแบบให้มีความหรูหราแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากๆเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นมือจับประตูนะครับเขาก็จะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยแต่นะครับฝั่งของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ที่สามารถกดเปิดประตูโดยที่รีโมทอยู่ห่างจากประตูเพียงแค่แปดสิบเซนเราก็ไม่ต้องกดรีโมทนะครับเปิดจากตัวนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวสัญญาณการขโมยมีมาให้จากโรงงานนะครับรถที่เห็นนะครับรถที่เห็นเนี่ยยังไม่ได้มีการติดฟิล์มยังไม่ได้มีการตกแต่งใดๆนะครับกระบะ liner ยังไม่ได้ใส่อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวล้อแม็กด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นขนาดเดียวกันนะแต่ว่าแตกต่างกันสะเทือนเอ๊ะ จะถ่ายกระบะก่อนหรือว่าจะถ่ายล้อก่อนอ่ะล้อก่อนละกันนะครับนี่ ทีนี้นะครับล้อละอ่าล้อมันเหมือนกันเนาะแต่ทีนี้การสะเทือนมันจะต่างกันตรงที่ว่าด้านหน้าเขาจะใช้คอยสปริงด้านหลังเขาจะใช้แหนบแหนบวางอยู่บนเพลานะครับก็เป็นตัวยกสูงนะแล้วก็จะมีโช้คอัพแกนให้ตัวยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นตัวล้อกระทะขนาดสิบแปดนิ้วนั่นเองนี่อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูตัวกระบะเขานิดนึงโอ้โห กระบะนะครับถึงจะเป็นสี่ประตูก็เถอะแต่กระบะมันถูกออกแบบให้มีขนาดที่ใหญ่แล้วก็กว้างลึกนะครับทำให้เราบรรทุกของได้มากขึ้นตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะออกในโทนสีรมดำนะครับให้อารมณ์ที่สปอร์ตมากขึ้นมาพร้อมกับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบนี้ไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเบรก แอล อี ดี นะแต่ว่าไฟแต่ว่าตัวไฟเลี้ยวมันจะเป็นหลอดไฮโดรเจนนั่นเอง กันชนท้ายของเขามันก็จะเป็นแบบ built-in กันชนท้ายของเกรด M นะครับมันจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดนะครับก็เรียกได้ว่าโอ้โหเรื่องความปลอดภัยนี่ Isuzu ของเราละเลยไม่ได้เลยจริงๆนี่อันนี้ก็คือด้านท้ายโดยรวมของเขานะครับก็จะมีเจ้าตัวมือจับโครเมียมมันจะแฝงเจ้าตัวกล้องมองหลังมาให้นะครับนี่ เปิดใช้งานง่ายมากๆเปิดให้ดูเลยแล้วกันโชว์โชว์ นี่เห็นมิติของกระบะท้ายเขาไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านข้างนะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนะครับว่าภายในห้องโดยสารเจ้าตัวเกรด M คันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือไม่ในตัว หนึ่งจุดเก้า เนาะไปไปดูกันครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะพาเราไปดูภายในห้องโดยสารของเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด M คันนี้กันบ้างก่อนที่แดดจะมานะก็ราคา หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาทนะครับปรับขึ้นจากเดิม หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับแผงด้านข้างประตูออกแบบให้มีขนาดใหญ่แล้วก็มีความหรูหราอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอื่นๆก็ได้แก่นะครับ ตัววางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรมีให้นะครับลำโพงก็มีให้ด้านหลังส่วนเรื่องความหรูหราเนี่ยพลาดไม่ได้เลยมีการบุนุ่มมาให้พร้อมกับเดินด้ายสีเทานะครับแล้วก็เจ้าดาบด้านข้างประตูนี่ก็จะเป็นสี เทาแล้วก็บรอนซ์เงินนั่นเองก็คือมันเป็นสีทูโทนนั่นแหละสวิตช์กระจกไฟฟ้าก็จะเป็นสีดำเงานั่นเองนะครับนี่ทีนี้พื้นห้องโดยสารของเขานะก็จะมาพร้อมกับพรมสีดำแบบนี้เลยนี่แล้วก็ก่อนที่เราจะไปภายในห้องโดยสารถูกไหมเขาก็จะมีเจ้าตัวมือจับนะครับช่วยให้เราจับแล้วก็เหยียบบันไดข้างแล้วก็เข้าไปภายในตัวรถได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองภายในห้องโดยสารที่เป็นตอนที่สองนะครับออกแบบให้มีความกว้างทำให้ผู้โดยสารเนี่ยโอ้โหนั่งนี่เขาเรียกว่านั่งไขว่ห้างก็ได้นะครับคือเปลี่ยนอิริยาบถได้ไม่ต้องนั่งเหมือนนั่งขดเออนั่งกว้างนั่งสบายไม่แพ้รถเก๋งความหรูหรานี่มาพร้อมกับเจ้าตัวเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่นะครับโอ้โห สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้มาดูตัวนี้เขาก็จะมีที่พักแขนให้นะครับนี่ ใส่ขวดน้ำใส่อะไรได้นะครับแล้วก็ตัว ตะขอเกี่ยวสัมภาระมีให้นะครับก็รับน้ำหนักสูงสุดได้สี่กิโลกรัมเลยทีเดียวช่องสำหรับใส่เอกสารก็มีมาให้นะครับทีนี้ไปดูผ้าบุหลังคากันบ้างผ้าบุหลังคาเขาก็จะเป็นสีเทาแบบนี้เลยตรงหลังคานะครับก็จะมีลำโพง surround sound มาให้ไฟส่องสว่างห้องโดยสารนะครับก็มีตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเองอันนี้ก็เป็นภายในห้องโดยสารตอนที่สองนะครับโดยรวมนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยทีเดียว Isuzu ของเราทีนี้ไปดูด้านหน้ากันบ้างเริ่มจากเจ้าประตูด้านหน้าโอ้โหนะครับก็หรูหราสุดๆเลยทีเดียวมาพร้อมกับบุนุ่มเดินด้วยด้ายสีเทาขวดน้ำนะครับโอ้มีมาให้ขวดน้ำไม่มีให้ที่ใส่ขวดน้ำนะมีให้นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของเขาเจ้าตัวเกรด M นะครับเขาจะกดพับกระจกด้วยไฟฟ้านะกระจกมองข้างเจ้าดับด้านข้างก็จะเป็นสี two-tone นะครับก็คือสีดำสีดำเอ้ยไม่ใช่สีเทากับสีบรอนซ์เงินนั่นเองแหมสีเดา <laughs> เย้ <laughs> นะครับอันนี้ก็มาดูนะครับภายในห้องโดยสารที่เป็นด้านหน้าเขาเนี่ยก็โอ้โหพี่ต่ายชอบสุดๆมันมาพร้อมกับเบาะหนังลายสปอร์ตใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญฝั่งผู้ขับขี่มันสามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึงแปดทิศทางนะครับโอ้โหเรียกได้ว่ามันละเอียดขนาดนี้ตอบโจทย์เรื่องเขาเรียกว่าสรีระของผู้ขับขี่แน่นอนขาสั้นขายาวขับได้หมดเลยนะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในห้องโดยสารก่อนจะเข้าไปทำยังไงก่อนจะเข้าไปเราก็เหยียบบันไดนะครับเหยียบบันไดตรงนี้นะแล้วก็ จับมือจับตรงนี้นะครับนี่อันนี้เป็นมุมสูงนะครับมุมสูง อ่ะไปดูกัน โอ้ยนี่พอพี่ต่ายเข้ามาบริเวณภายในห้องโดยสารนะครับก็จะเจอเจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันทำให้ดูสวยมากขึ้นนะที่มันเป็นสีเทาเนี่ยมันจะเดินมาตลอดจนถึงบริเวณตัวเครื่องเล่นเลยแล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลนะก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับนี่ สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ระบบความบันเทิงนะมาพร้อมกับเจ้าตัวหน้าจอทัชสกรีนแยกการทำงานซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็มีระบบนำทางภายในตัวเชื่อมต่อพวกสมาร์ทโฟนได้ไม่ว่าจะเป็น Android iOS อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ศูนย์ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับ เขาจะมีบอกให้แล้วก็ทีนี้นะครับเจ้าตัวแอร์ตัวนี้หน้าหนาวโอ้โหมันมีฮีเตอร์มาให้ด้วยนะครับโอ้ถ้าเราเปิด ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศาขณะอุณหภูมิข้างนอกมันต่ำกว่าเงี้ยมันลมร้อนก็จะออกตัวนี้เลยลมอุ่นๆนะไม่ใช่ลมร้อนนี่ครับแล้วก็ทีนี้นะครับเจ้าตัวเกียร์เกรด M จะมีเฉพาะเกียร์อัตโนมัติเท่านั้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า หรือ สามจุดศูนย์ แต่บอกเลยว่าขับมันมากๆนะครับก็คือเราดันมาแค่ตรงเนี้ยนะครับเป็นตัว D แล้วก็เหยียบคันเร่งอย่างเดียวขึ้นเขาลงเขาก็ปรับมาเป็นโหมดเกียร์ธรรมดานะครับอันนี้เราสามารถควบคุมการเข้าเกียร์ได้จากตัวกระปุกเกียร์ตัวนี้เลยนะครับคือเราควบคุมได้เองนั่นแหละไม่ต้องให้รถมันเข้าให้ มันเป็นเกียร์ธรรมดาคือธรรมดาเลยนะ เราเหยียบแรงขนาดไหนมันก็ไม่เปลี่ยนให้นะตัวนี้นะครับเบรกก็จะมีโครเมียมให้ตรงนี้กุญแจพี่ต่ายดูกุญแจนิดนึงกุญแจเจ้าตัวเกรด M นะครับมันจะแตกต่างจากตัวอื่นตรงที่ว่ามันจะมีไอ้ตัวสวิตช์ครึ่งวงจมวงกลมมาด้วยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเรากดล็อกรถหนึ่งครั้งแล้วกดตัวเนี้ยหนึ่งครั้งนะครับมันจะสตาร์ทรถได้ จากรีโมทนะสตาร์ทภายนอกรถอ่ะอืมก็ข้อดีก็คือเราเปิดแอร์ไว้อย่างเงี้ยเวลากินข้าวกินอะไรเสร็จเข้ามาในห้องโดยสารมันก็จะเย็นชุ่มฉ่ำเลยแต่ว่า พอเราเข้าเปิดประตูเข้ามามันจะดับต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะเวลาสตาร์ทง่ายๆนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดเจ้าปุ่ม push start ตัวนี้ ไหม Engine Start Stop ทั้ง ดับเครื่องทั้งสตาร์ทเครื่องก็ตัวนี้เลยนี่ ทีนี้เรามาดูตัวนี้กันบ้างนะครับเจ้าตัวพวงมาลัยของเกรด M คันนี้ก็มาพร้อมกับพวงมาลัยแบบสปอร์ตสามก้านหุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็มี multifunction ให้ด้วยอาทิเช่นเจ้าตัว Cruise Control ตัวนี้เราสามารถควบคุมความเร็วได้จากเจ้าตัวพวงมาลัยเลยโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับแล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะเพิ่มเสียงลดเสียงใช้โหมดต่างๆเราก็ใช้จากตัวนี้ได้เลยไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อไปควบคุมอย่างเครื่องเล่นโดยตรงมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับก็สามารถปรับระดับแสงให้เหมาะสมกับสายตาของเราได้หน้าจอ Smart เอ็ม ไอ ดี บอกข้อมูลบอกข้อมูลการขับขี่ต่างๆได้อย่างครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนนั่นเองโอ้ แดดเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายรูปเก็บภาพนิ่งเอาลงเพจกันนะครับและทีนี้นะครับเจ้าเครื่องยนต์ก็โอเคแหละเขาจะมีให้เลือกทั้งสองเครื่องยนต์นะทั้ง หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ แต่คันนี้ที่พี่ต่ายแจ้งไปว่ามันเป็น หนึ่งจุดเก้า ตั้งแต่แรกนะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า เจนที่สองแล้วนะมีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี เรื่องพละกำลังของเขาเครื่องยนต์เล็กไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ามีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่ช่วยตอบสนองแรงม้าแรงบิดได้ดีขึ้นนะครับนี่แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนั่นเอง อืมเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูด้วยว่าเขาประหยัดไหมแต่ประหยัดจริงนะอืมไปใช้ไอ้บุญยังไอ้นั่นน่ะขับสนุกจริงแต่ว่า มันก็ไม่เป็นจักเป็นยังเหมือนกันเรื่องน้ำมันนะถ้ากดเอากดเอาอะ นะครับอันนี้ถามว่าด้วยความสนุกที่มันได้มานะครับกับความสิ้นเปลืองที่มันเสียไปมันสมเหตุสมผลไหมมาดูกันดีกว่านะครับวิ่งนอกเมืองวิ่งนอกเมือง วิ่งในเมืองสิ หนึ่งร้อยกิโลเมตรใช้ไป เจ็ดจุดสอง ลิตรนอกเมืองหนึ่งร้อยกิโลเมตรใช้ไป หกจุดศูนย์ แล้วก็สภาวะโดยรวม หกจุดสี่ โอ้ก็ถือว่ามันมันคุ้มค่ามากๆเลยมันไม่ได้ เปลืองอะไรอย่างที่เราคิดนะแต่ว่ามันได้การขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนั่นเองอ่ะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับพี่ต่ายจะถ่ายรูปคันนี้แล้วก็ไปเตรียมรถลูกค้าที่จะปล่อยวันนี้ด้วยเช่นกันขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงไม่เจ็บไม่จนพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับโอ้จะรีบไปไหนวะเนี่ย